สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Kanokporn Phissamorn ค่ะ อยู่เซกหนึ่ง สาขาวิชาการโรงแรมค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องอาหารไทยในสายตาของข้าพเจ้านะคะ ถ้าพูดถึงอาหารไทยก็จุดโดดเด่นเลยนะคะ ก็จะเป็นรสชาติที่จัดจ้าน มีรสหวานเค็ม ใช่ค่ะ ก็มีรสจัดจ้าน ก็อาหารที่ชอบที่สุดเลยก็จะเป็นผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราเขาก็จะมีจุดเด่นของเขาก็คือมีรสจัดจ้านเหมือนกันค่ะ มีมีกลิ่นหอมของกระเทียม มีกลิ่นหอมของใบกะเพรา ถ้ายิ่งใส่กับไข่ดาวด้วยก็จะเข้ากันมากเลยค่ะ และอีกอย่างที่ชอบก็จะเป็นต้มยำกุ้งค่ะ ต้มต้มยำกุ้งเขาก็มีจุดเด่นที่รสจัดจ้านเหมือนกันค่ะ ถ้าคนไม่ชอบเผ็ดก็จะกินแบบสีรสชาติก็จะไม่ได้จัดจ้านเท่าคนที่ชอบกินเผ็ดเท่าไหร่อะค่ะ ก็ต้มยำกุ้งก็ถ้าฝรั่งเขาเข้ามาเขาก็จะชอบกินเหมือนกันนะคะ คนต่างชาติเขาก็ชอบกิน รสมันจัดจ้านมันอร่อยค่ะ ก็อาหารไทยก็มีหลากหลายประเภทเลยค่ะ มีแตกแยกกันไปเยอะเลย มีหลายรสชาติ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วแต่ว่าส่วนมากคนเขาจะชอบกินอาหารประเภทไหน แต่ถ้าส่วนตัวหนูก็สำหรับหนูก็จะเป็นคนที่ชอบกินอาหารที่รสจัดจ้าน มีรสชาติเผ็ด มีแบบพวกส้มตำพวกอะไรแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ